สิ่งที่สร้างท้องฟ้าและท้องทะเล อะตอมที่ก่อตัวให้เป็นคุณและผม ก่อตัวเป็นสิ่งต่างๆให้เราได้สัมผัส ได้ดมกลิ่น และได้เห็น สิ่งต่างๆในจักรวาล ไม่ได้อยู่ดีๆก็ปรากฏขึ้น เช่นเดียวกัน จรวด และดอกไม้ไฟก็ไม่ได้ระเบิดพุ่งขึ้นเอง เมื่อเรามองไปยัง อนุภาค และสิ่งต่างๆ เราจะพบว่า ทุกอย่างสร้างขึ้นมา จากองค์ประกอบที่มีอยู่ในแต่ละวัน ธาตุซึ่งตั้งอยู่เดี่ยวๆ ขวาบนสุดของตารางธาตุก็คือฮีเลียม มันเป็นก๊าซที่ใส่ในลูกโป่ง ก๊าซที่เปลี่ยนเสียงของคุณเวลาที่คุณหายใจมันเข้าไป ฮีเลียมเป็นสัญลักษณ์ทางเคมีก็คือ เอช อี หมายเลขอะตอมคือสอง ฮีเลียมเป็นแก๊ส ที่มีสกุลเพียงอย่างเดียวที่มีเพียงสองพันธะกับอิเล็กตรอนในเปลือกนอกสุดของอะตอมและอยู่ตรงข้ามกับอีกแปดพันธะเพราะมันมีรัศมีของอะตอมิกเล็กกว่าจึงทำให้ฮีเลียมเป็นก๊าซที่มีสกุลหรือว่าก๊าซเฉื่อยที่สุดเพราะอิเล็กตรอนสองตัวอยู่ใกล้กันมากฮีเลียมได้ชื่อนี้ตามชื่อของเทพเจ้าแห่งพระอาทิตย์ของชาวกรีกฮีลิออสเพราะว่าครั้งแรกที่คนเราได้เห็นฮีเลียมนั้นเห็นมันอยู่บนเส้นสีเหลืองในแถบสีของชั้นบรรยากาศบางๆรอบดวงอาทิตย์ ยี่สิบเจ็ด ปีต่อมาฮีเลียมของโลกได้รับการแยกธาตุออกมาเป็นครั้งแรกโดยเซอร์วิลเลียมแรมซีย์โดยการใช้กรดแร่และแร่กรีไวท์ เขาคิดว่าเขาจะได้เห็นธาตุอาร์กอน แต่ว่าหลังจากที่แยกไนโตรเจนและออกซิเจนออกจากก๊าซอิสระด้วยกรดซัลฟูริก เขาก็สังเกตเห็นเส้นสีเหลืองที่เหมือนกันกับแถบสีที่ดวงอาทิตย์ เพอร์ทีโอดอร์คลิฟและอับราฮัมแลงเลต ก็สามารถแยกฮีเลียมออกได้เช่นเดียวกันในปีเดียวกันแต่ต่างวาระกันอย่างไรก็ตามทั้งสามคนได้ชื่อว่าเป็นผู้คิดค้นธาตุฮีเลียม แม้ว่าฮีเลียมจะมีเพียงสองพันธะอิเล็กตรอนแต่ก็ยังมีคุณสมบัติร่วมกันกับแก๊สเฉื่อยอื่น ฮีเลียมนั้นเป็นธาตุเฉื่อยเกือบจะไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลยซึ่งทำให้มันเหมาะสมมากสำหรับบางสภาวะแวดล้อม ที่จำเป็นจะต้องป้องกันไม่ให้เกิดปฏิกิริยาเคมีอย่างเช่นการแช่ด้วยความเย็นยิ่งยวดที่ช่วยรักษาผลิตภัณฑ์อาหารเก็บรักษาเลือดในธนาคารเลือดและอื่นๆที่ต้องการรักษาคุณภาพเอาไว้ การใช้งานหลักของฮีเลียมคืออุปกรณ์ที่ต้องใช้ความเย็นยิ่งยวดส่วนมากจะเอาไว้ทำแม่เหล็ก ตัวนำยิ่งยวดเย็นตัวลง ซึ่งใช้ในเครื่องมือการแพทย์อย่างเครื่องสแกน เอ็ม อาร์ ไอ และเครื่องตรวจสเปกตรัม เอ็น เอ็ม อาร์ ฮีเลียมยังใช้เป็นแก๊สป้องกันในการเลี้ยงผลึกเจอร์เมเนียมและผลึกซิลิคอนรวมทั้งผลิตธาตุเซอร์โคลเนียมและไทเทเนียมการใช้ฮีเลียมที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดคือการใส่เข้าไปในบอลลูนก๊าซฮีเลียมเบากว่าอากาศดังนั้นเรือเหาะและบอลลูนจะใช้ฮีเลียมในการยกตัวขึ้นก๊าซฮีเลียมใช้แทนก๊าซไฮโดรเจนในบอลลูนเพราะว่าฮีเลียมเป็นก๊าซเฉื่อยไม่ติดไฟและเป็นสารหน่วงการติดไฟแม้ว่าไฮโดรเจนจะเบากว่าก็ตามแก๊สฮีเลียมยังใช้ในการตรวจจับการรั่วไหลอีกด้วยเพราะว่าฮีเลียมแพร่กระจายในดินได้เร็วกว่าในอากาศ ดังนั้นการเลือกใช้ก๊าซฮีเลียมจะทำให้เมื่อมีการรั่วไหลในแท้งหรือว่าในคอนเทนเนอร์แรงดันสูงก็จะตรวจจับได้เร็วกว่า ฮีเลียมยังใช้ในการเชื่อมอาร์คหรือว่าการเชื่อมโลหะด้วยไฟฟ้า โดยใช้เป็นก๊าซป้องกันให้กับวัตถุที่ปนเปื้อนและอ่อนแอลงด้วยอากาศและไนโตรเจนในอุณหภูมิที่กำลังเชื่อม ฮีเลียมก็เช่นเดียวกันกับแก๊สเฉื่อยอื่นๆเพราะว่าใช้ในแสงนีออนและแสงเลเซอร์ แสงเลเซอร์ฮีเลียมนีออนนั้นเป็นเลเซอร์แก๊สพลังงานต่ำที่ทำให้เกิดลำแสงสีแดง คุณจะเห็นได้ในเครื่องสแกนบาร์โค้ดและเครื่องชี้ด้วยแสงเลเซอร์แต่เกือบแทนที่ด้วยแสงเลเซอร์ไดโอดที่ถูกกว่า การเสียชีวิตเพราะฮีเลียมเป็นเรื่องที่เกิดได้ยากแต่ก็เป็นไปได้ ดังนั้นก็ยังต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ฮีเลียมเป็นแก๊สที่ใช้เป็นยาสลบ โดยเข้ามาแทนที่ออกซิเจนในระบบหายใจ แต่ว่าถ้าคนหายใจเข้าไปมากเกินไปก็อาจจะตายได้ มีหลายกรณีที่เด็กๆหายใจเอาฮีเลียมในบอลลูนเข้าไปทั้งหมดจนตายเพราะว่าหายใจไม่ออก ดังนั้น ถึงจะตลกเวลาที่มีเสียงเหมือนมนุษย์ต่างดาว แต่ก็ต้องสูดให้น้อยที่สุดนะ ดีบุก กระป๋องและบัตรกรีสร้างขึ้นมาจากวัตถุดิบเดียวกันนั่นคือดีบุก มันเป็นโลหะที่ไม่มีค่าแต่ความสำคัญของดีบุกนั้นเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้สัญลักษณ์เคมีก็คือ เอส เอ็น หมายเลขอะตอมคือ ห้าสิบ สัญลักษณ์ เอส เอ็น นั้นมาจากชื่อภาษาละตินว่าสแตนนัม ดีบุกมีทั้งสีขาวเงินและสีเทาตีเป็นแผ่นบางๆได้ ทนทานต่อการกัดกร่อนดีบุกนั้นมีการใช้กันมายาวนานตั้งแต่ยุคสำริด มันเป็นหนึ่งในสารประกอบของทองสำริดร่วมกับทองแดง ไม่มีใครรู้ว่าใครคือคนที่อยู่เบื้องหลังการค้นพบดีบุกและแยกธาตุนี้ออกมา งานหลักของดีบุกก็คือใช้ในการเป็นบัตรกรีมันผสมกับตะกั่วเพื่อใช้เชื่อมชิ้นโลหะเข้าด้วยกัน บัตรกรี ใช้ในการเชื่อมท่อหรือว่าแผงวงจรไฟฟ้า บัตรกรีหลอมละลายเมื่อเจอกับความร้อนกลายเป็นโลหะบางเหนือวัตถุสองชิ้น เพื่อให้เชื่อมติดกันดีบุกผสมกับเหล็กได้ง่าย แคลเซียม เชื่อหรือไม่ว่าสารที่ทำให้กระดูกของคุณแข็งแรงขึ้นก็คือโลหะ ก่อนที่เราทุกคนจะสับสน มันได้รับการพิสูจน์และรับรองแล้วว่าแคลเซียมนั้นปลอดภัย และดีต่อกระดูกและฟันของเรา ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้บริโภคเข้าไปในรูปแบบของโลหะก็ตาม แคลเซียมเป็นโลหะ alkaline earth ซึ่งมีสีเงินเทาทึบ และมีสีเหลืองป่น หมายเลขอะตอมก็คือ ยี่สิบ สัญลักษณ์ทางเคมีคือ ซี เอ และได้รับการแยกธาตุเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยแปด โดยฮัมฟรีย์เดวีชายคนเดียวกับที่แยกธาตุโลหะ alkaline earth อื่นๆ อย่างแมกนีเซียม แบเรียม และสตรอนเทียม เดวีแยกธาตุนี้ด้วยการผสมเมอร์คิวรีออกไซด์และปูนขาว และใช้กระบวนการอิเล็กโทรไลซิสแยกสกัดสารเคมีด้วยกระแสไฟฟ้า เดวีเลียนแบบวิธีการของจอห์น เจคอบบาซิเลียส และแมกนัสปอนติน ซึ่งไม่ประสบความสำเร็จในการแยกสกัดแคลเซียมบริสุทธิ์ เขาใส่ปูนขาวเพิ่มเข้าไปในส่วนผสม จึงทำให้เขาสามารถกลั่นธาตุปรอทออกไปจนเหลือแต่แคลเซียม ชื่อของธาตุนั้นมาจากภาษาละตินว่า calx ซึ่งหมายความว่าปูนขาว แหล่งแร่แคลเซียมหลักของโลก ส่วนผสมแคลเซียมใช้กันอย่างกว้างขวาง แคลเซียมซัลเฟตยังรู้จักกันในชื่อยิปซัม ซึ่งส่วนใหญ่รู้จักกันว่าเป็นซีเมนต์สีขาว ในเฝือกที่พยาบาลพันรอบแขนหรือว่าขาของคุณเวลากระดูกหัก ในการก่อสร้างนั้น แร่ยิปซัมใช้สำหรับตกแต่งภายในตัวอาคาร และมีชื่อเรียกอีกอย่างว่า ปลาสเตอร์ แห่งกรุงปารีส หรือว่าปูนปลาสเตอร์ แคลเซียมไฮดรอกไซด์หรือว่าปูนขาว หรือน้ำปูนขาว เวลาที่ละลายในน้ำ มันเป็นสารประกอบอีกตัวที่มีหน้าที่หลายอย่าง แคลเซียมไฮดรอกไซด์นั้น มีหน้าที่เป็นสารที่ช่วยจับกลุ่มอนุภาคสารที่ทำให้เกิดตะกอน เราใช้ใส่ในน้ำและในการบำบัดน้ำเสีย เพื่อทำความสะอาดน้ำที่มีความสกปรก เมื่อเก็บตัวอย่างน้ำสกปรก แล้วเติมแคลเซียมไฮดรอกไซด์ลงไป สิ่งสกปรกที่ละลายอยู่ในน้ำก็จะเริ่มก่อตัวเป็นก้อน ที่ทำให้เอาออกมาได้ง่าย และเมื่อเอาก้อนสิ่งแปลกปลอมออกไป น้ำก็ใสขึ้น แต่ก็ยังไม่แนะนำให้ดื่มน้ำนั้น ปูนขาวยังใช้เพื่อลดความเป็นกรดในน้ำได้อีกด้วย แคลเซียมไฮดรอกไซด์ยังใช้ในเรื่องของอาหารด้วย เพราะมันมีความเป็นพิษต่ำและมีคุณสมบัติที่ไม่รุนแรง มันทำงานเป็นเหมือนตัวแทนของผงฟูในอาหารบางอย่าง เราใส่แคลเซียมเสริมเข้าไปในน้ำผลไม้และนมของเด็กทารก ใช้ทำแป้งตอร์ติญ่าข้าวโพด ดองแตงกวา และทำไข่เยี่ยวม้าเป็นต้น ยังมีแคลเซียมคาร์บอเนตซึ่งรู้จักกันในชื่อปูนขาว ซึ่งหลักๆจะใช้ในงานสถาปัตยกรรม มหาพีระมิดแห่งกีซ่าก็สร้างขึ้นโดยใช้หินปูน และยังคงยืนหยัดมาจนถึงทุกวันนี้ อาคารมากมายในเมืองคิงสตันเมืองออนตาริโอที่แคนาดานั้นสร้างขึ้นมาจากหินปูนทำให้ที่นั่นมีชื่อเล่นว่าเมืองหินปูน แคลเซียมมีความจำเป็นต่อร่างกายโดยเฉพาะสำหรับการเติบโตช่วยบำรุงรักษากระดูกและฟันที่มีสุขภาพแข็งแรง แคลเซียมฟอสเฟตเป็นสารประกอบหลักของกระดูกโดยรวมๆแล้วร่างกายมีหินปูนอยู่หนึ่งกิโลกรัม เด็กๆและสตรีมีครรภ์จะได้รับการสนับสนุนให้บริโภคอาหารที่อุดมไปด้วยแคลเซียมอย่างเช่นนมและผลิตภัณฑ์จากนม ผักใบเขียว เนื้อปลาถั่วและเมล็ดพืช แคลเซียมไอออนในร่างกายนั้นทำหน้าที่เป็นสารอิเล็กโทรไลต์ และช่วยควบคุมการหดตัวของกล้ามเนื้อ ช่วยให้ตรวจเส้นประสาทด้วยไฟฟ้าและการแข็งตัวของเลือด พาเลเดียมอยู่ในกลุ่มโลหะมีสกุลเรียกว่ากลุ่มแพลตินัม ซึ่งประกอบไปด้วยแพลตินัม อิเรเดียมออสเมียม รูเทเนียมโรเดียมและพาเลเดียม ธาตุโลหะทั้งหกธาตุมีคุณสมบัติที่เกือบจะเหมือนกัน คือใช้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยามีความทนทานไม่หมองทนต่อการโจมตีทางเคมีมีคุณสมบัติทางไฟฟ้าที่เสถียรและมีอีกหลายต่อหลายอย่างในบรรดาธาตุมีตระกูลทั้งหกธาตุพาเลเดียมเป็นธาตุที่เบาที่สุดและมีจุดหลอมเหลวต่ำสุด สัญลักษณ์ทางเคมีก็คือ พี ดี หมายเลขอะตอมคือ สี่สิบหก ค้นพบโดยวิลเลียมไฮวอลเลสตัน ในขณะที่กำลังวิเคราะห์กระบวนการกลั่นแพลตินัมแต่ว่าริชาร์ดเซเดวิกส์วิจารณ์วอลเลสตันว่าธาตุที่เขานำเสนอนั้นเป็นเพียงโลหะผสมระหว่างแพลตินัมและปรอทเท่านั้นซึ่งทำให้มีการศึกษาเรื่องพาเลเดียมกันต่อ จนได้รู้ว่าสิ่งที่วอลเลสตันค้นพบนั้นก็คือธาตุใหม่ วอลเลสตันตั้งชื่อธาตุนี้ตามชื่อของดาวพลาลัส ซึ่งปรากฏว่าเป็นชื่อที่ตั้งตามเทพธิดาของชาวกรีกที่ชื่อว่าเอธีนา เขายังค้นพบธาตุโรเดียมในอีกสองปีต่อมา ด้วยวิธีการเดียวกับที่เขาค้นพบธาตุพาเลเดียมทำให้เขากลายเป็นคนที่ค้นพบธาตุทั้งสองธาตุในตอนที่เขาตีพิมพ์งานของเขาในเรื่องโรเดียม พาเลเดียมคลอไรด์นั้นครั้งหนึ่งเคยใช้เป็นยารักษาวัณโรคโดยการกินในปริมาณน้อยมากๆทุกๆวันอย่างไรก็ตามมันมีผลกระทบข้างเคียงที่ไม่ดีหลายอย่าง จึงมีการใช้ยาอื่นที่มีประสิทธิภาพมากกว่ามาแทนที่พาลาเดียมคลอไรด์ พาลาเดียมคลอไรด์ ยังมีหน้าที่ในการกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงของคาร์บอนมอนอกไซด์ให้กลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์และยังใช้ในเครื่องตรวจวัดระดับคาร์บอนมอนอกไซด์เพื่อป้องกันสารพิษ ทุกวันนี้พาเลเดียมยังใช้ในเครื่องฟอกไอเสียสำหรับรถยนต์ซึ่งทำหน้าที่เปลี่ยนก๊าซไอเสียและสารพิษที่ออกมาให้มีความเป็นพิษน้อยลง โดยการเร่งปฏิกิริยารีด็อกซ์ พูดให้ง่ายขึ้นพาเลเดียมจะกระตุ้นการฟอกไอเสียในรถยนต์ ให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม พาเลเดียมในปริมาณเล็กน้อยเมื่อเอาไปผสมกับเงินปรอทดีบุกจะใช้เป็นวัสดุอุดฟัน อะมัลกัม เพื่ออุดโพรงฟันที่เกิดจากฟันผุพาเลเดียมใช้ผสมกับธาตุโลหะเพื่อเพิ่มความมันวาวและลดการกัดกร่อนที่เกิดขึ้นกับอะมัลกัม พาเลเดียม เช่นเดียวกับโลหะทุกอย่างในกลุ่มแพลตินัม มันมีโลหะมีค่า มันเป็นหนึ่งในโลหะทางเลือกที่จะผสมกับทองคำให้เป็นทองคำขาว เพราะว่ามันมีสีขาวออกเงินเงิน และเพราะธรรมชาติที่เป็นสีขาวของมันทองคำขาวพาเลเดียมจึงไม่จำเป็นต้องเคลือบโรเดียม รวมทั้งคนที่สวมใส่ก็ไม่ค่อยจะเกิดอาการแพ้อีกด้วย พาเลเดียมมีความหนาแน่นน้อยกว่าแพลตินัมและตีแผ่ให้เป็นแผ่นแบนได้ ให้บางเท่ากับใบไม้ก็ได้ อย่างไรก็ตามพาเลเดียมไม่มีสีที่อุณหภูมิเหนือ สี่ร้อย องศาเซลเซียสและเปราะบางกว่าเมื่อเทียบกับแพลตินัม เกลือพาเลเดียมใช้ในทางเทคนิคพลาติโนไทป์ หรือว่าการพิมพ์แพลตินัม ในการทำรูปถ่ายขาวดำแต่เพราะว่าแพลตินัมเริ่มแพงขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองอีกทั้งภาพพิมพ์พาเลเดียมให้โทนสีที่อบอุ่นกว่า ภาพมีความนุ่มนวลกว่า รวมทั้งมีราคาถูกกว่าแพลตินัม และอีกหลายเหตุผล ตะกั่ว ตะกั่วเป็นธาตุโลหะหนักสีเทาที่คุณอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นหิน ถ้าเห็นดีบุกบริสุทธิ์สัญลักษณ์ทางเคมีในตะกั่วก็คือ พี บี มาจากชื่อภาษาละตินว่าพลัมบัม ซึ่งหมายถึงโลหะมีหมายเลขอะตอม แปดสิบสอง เป็นหนึ่งในธาตุแรกๆที่ค้นพบกัน การมีอยู่ของมันนั้นเป็นที่รู้กันอยู่แล้วและใช้กันอย่างกว้างขวางในอารยธรรมโบราณโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรม มันมีคุณสมบัตินุ่ม ตีแผ่ให้บางได้และมีจุดหลอมเหลวค่อนข้างต่ำซึ่งมีประโยชน์สำหรับอุปกรณ์หลายอย่าง ความนิยมใช้ตะกั่วในยุคเก่าๆนั้นเป็นเพราะว่าเงินและทอง มาจากการเผาแร่กาลินาซึ่งเป็นแร่ตะกั่วธรรมดาธรรมดาชาวอียิปต์โบราณใช้แร่ตะกั่วในเครื่องสำอางซึ่งแพร่หลายไปทั่วกรีกโบราณและยังคาดกันว่าชาวอียิปต์ใช้เป็นตัวถ่วงตะกั่วในตะข่ายตกปลา ตะกั่วนั้นใช้อย่างกว้างขวางในการทำกระสุนที่ประดิษฐ์กันมาตั้งแต่ยุคกลาง ตะกั่วนั้น มีราคาถูกกว่า หนาแน่นกว่าโลหะทั่วไปดังนั้นอัตราความเร็วของกระสุน จึงมีความเสถียรกว่าและจุดหลอมเหลวที่ต่ำของตะกั่วจึงทำให้เป็นกระสุนที่เล็กกว่า อย่างไรก็ตามกระสุนตะกั่วนั้นเป็นเรื่องที่น่ากังวลเพราะว่าการใช้กระสุนตะกั่วในการล่าสัตว์นั้นสร้างความเสียหายให้กับสภาพแวดล้อมตะกั่วนั้นมีความหนักและมีความทนทานต่อการกัดกร่อน จึงใช้ในการถ่วงน้ำหนักที่กระดูกงูของเรือและยังใช้เป็นก้อนน้ำหนักสำหรับนักดำน้ำลึกเพื่อถ่วงให้นักดำน้ำลึก จมลงไปลึกได้จะได้สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวใต้น้ำได้ดีขึ้นฐานของหอเอนปีซ่านั้นก็ใช้ตะกั่วหกร้อยตันเพื่อให้ความมั่นคง และใช้ป้องกันสายเคเบิลใต้น้ำไม่ให้กร่อนอีกด้วย ตะกั่วยังใช้กันเยอะมากในการก่อสร้างและสถาปัตยกรรมแผ่นตะกั่วยังใช้เป็นวัตถุทำหลังคารางน้ำและข้อต่อรางน้ำตะกั่วยังใช้ในการสร้างรูปปั้นและประติมากรรม ใช้ในการถ่วงล้อสำหรับรถยนต์จนกระทั่งมีการใช้วัตถุอื่นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้ดีกว่ามาแทนที่ ตะกั่วยังใช้ในแบตเตอรี่ที่ใช้ตะกั่วกรด ปฏิกิริยาทางเคมีของบรรดาตะกั่วตะกั่วไดออกไซด์และกรดซัลฟูริก ทำให้เป็นแหล่งแรงดันไฟฟ้าที่วางใจได้ถึงแม้ว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนั้นมีความหนาแน่นของพลังงานที่สูงกว่าและมีประสิทธิภาพในการชาร์จและการปล่อยพลังงานออกมามากกว่าแต่แบตเตอรี่ตะกั่วกรดนั้นมีราคาถูกกว่า จึงยังมีการใช้อยู่และเพราะว่าไม่มีการสัมผัสโดยตรงระหว่างคนกับตะกั่วในแบตเตอรี่มันจึงยังเหมาะสมที่จะใช้กันต่อไป ตะกั่วยังใช้เป็นตัวบัดกรีในกระบวนการเชื่อมโลหะเข้าด้วยกันด้วยโลหะที่หลอมละลายแม้ว่าในที่สุดแล้วจะถูกแทนที่ด้วยโลหะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่า ตะกั่วมีความเป็นพิษสูงเมื่อหายใจเข้าไปหรือว่ากลืนลงไปมันจะส่งผลต่ออวัยวะแทบจะทุกส่วนของร่างกาย ถ้าตะกั่วเข้าสู่กระแสโลหิตจะทำให้เอนไซม์ต่างๆทำงานไม่ปกติเพราะว่าธรรมชาติของมันมีพิษ ในที่สุดแล้วผลิตภัณฑ์ที่มีตะกั่วเป็นองค์ประกอบก็จะมีทางเลือกอื่นเพราะว่าการทำเหมืองตะกั่วกลิ่นของมันและการผลิตแบตเตอรี่การวนกลับมาใช้ใหม่และกระบวนการกำจัดมีความเสี่ยงต่อมนุษย์ที่จะสัมผัสกับตะกั่ว พิษของตะกั่วนั้นปกติจะเกิดขึ้นในรูปแบบของการปนเปื้อนอาหารและน้ำถ้าตะกั่วเป็นยาพิษแล้วทำไมผู้ผลิตดินสอจึงยังใช้ตะกั่ว ตะกั่วในดินสอนั้นจริงๆแล้วไม่ใช่ตะกั่วแต่ว่ามันเป็นกราไฟต์ดินสอไม่ได้มีตะกั่วเป็นส่วนประกอบเลย เมื่อมีการพบแหล่งกราไฟต์ในปริมาณอังกฤษ ซึ่งเคยเข้าใจกันว่าเป็นตะกั่วรูปแบบหนึ่ง มันจึงเรียกว่ากลัมเบโกซึ่งหมายถึงรูปจำลองของตะกั่ว เรื่องนี้เกิดขึ้นในศตวรรษที่สิบหกซึ่งตอนนั้นยังไม่เคยมีการวิจัยที่สำคัญในเรื่องนี้ของวงการเคมีมาก่อนดังนั้นคำว่าตะกั่วจึงติดอยู่กับกราไฟต์ ทำให้แม้แต่ไส้ดินสอก็ยังเรียกกันว่าตะกั่ว รายการในตอนนี้จึงได้เรียนรู้ว่าฮีเลียมนั้นใช้ในการแช่แข็งยิ่งยวด และใช้เติมลมบอลลูน ฮีเลียมยังช่วยในการเลี้ยงผลึกของซิลิคอนและเจอร์เมเนียม ตัวที่สองคือดีบุก ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องกระป๋องเคลือบ มันจะเป็นองค์ประกอบของทองสำริด และโลหะผสมพิวเตอร์ มีการใช้งานหลักๆในการเป็นตัวบัดกรีเพื่อเชื่อมชิ้นส่วนโลหะเข้าด้วยกัน จากนั้นก็คือแคลเซียม ซึ่งมีความสำคัญต่อการเติบโตของกระดูกและฟัน แคลเซียมยังเป็นองค์ประกอบหลักของหินปูน และปลาสเตอร์แห่งกรุงปารีสหรือว่าเฝือกที่ใช้ในการรักษาแขนและขาที่บาดเจ็บ ตัวที่สี่พาเลเดียม ซึ่งเอามาผสมกับทองคำเพื่อทำเป็นเครื่องประดับทองคำขาว พาเลเดียมยังเอามาผสมกับอะมากัมวัสดุสำหรับอุดฟัน ตัวสุดท้ายคือตะกั่วซึ่งนิยมใช้ทำแบตเตอรี่ตะกั่วกรด ตะกั่วยังใช้ทำกระสุนและเป็นวัสดุในการก่อสร้างและสถาปัตยกรรม และทั้งหมดคือรายการในวันนี้ เรายังมีเรื่องสนุกๆในวันต่อๆไป เตรียมตัวให้พร้อมกับการค้นพบมากกว่านี้ที่กำลังรอคอยให้เผยตัว และเตรียมพร้อมที่จะพบกับธาตุอื่นๆอีกมากมายที่สร้างโลกขึ้นมา ในระหว่างนี้เก็บความตื่นเต้นเอาไว้ก่อน จนกว่าเราจะมาเผยให้เห็นเรื่อง